กรีดยางเสร็จเช้านี้ มาชงบลูฮาวายกินกันดีกว่าเพื่อนๆ อากาศเย็นมาหลายวันแต่ 2-3 วันนี้ ก็แดดออกเริ่มร้อนขึ้นบ้าง เลยนึกอยากกินอะไรเย็นๆ เลยไปซื้อน้ำบลูฮาวายของติ่งฟงมา แล้วก็ซื้อโซดามาชงกิน พอขึ้นมาอยู่ป่ายางก็ไม่ค่อยได้ลงไปข้างล่าง เลยอยากกินน้ำหวานต่างๆ ก็เลยซื้ออะไรติดมาหลายอย่างเพื่อที่เอามาไว้ชงกินเองบนไร่นะ เมนูโซดามันก็ไม่ได้ยาก แค่ใส่โซดาเฉยๆ <laughs> เราใส่ก็กะกะเอา แต่รสชาติออกมาก็พอดีนะ อร่อยพอดี โซดาก็แช่เย็นไว้ก็เลยซ่าใช้ได้ อร่อยมาก ผ่าน